สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ้ยเพชรยนต์ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ถนนเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับการรีวิวรถตู้เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็นรถตู้เกียร์ออโต้ค่ะ เครื่อง สามพัน เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะคะสำหรับโปรโมชั่นคันนี้นะคะ รับไปเลยค่ะทันทีขับฟรี หกสิบ วันสำหรับลูกค้านะคะ ที่ติดตามช่อง YouTube กันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ อ่าโปรโมชั่นรับไปเลยนะคะ ขับฟรี หกสิบ วันสำหรับรถตู้คันนี้เข้ามาใหม่ล่าสุดค่ะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถตู้เกียร์ออโต้อยู่นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็นรถสวยหนึ่งคันที่อยากจะแนะนำนะคะ เป็นรถที่เข้าตรวจเช็คนะคะ ตลอดอายุการอ่าการใช้งานนะคะที่นะคะอ่าลูกค้าที่นะคะที่สนใจรถสภาพเดิมๆพร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็คันนี้ได้เป็นเบาะ วี ไอ พี ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ นะคะคันนี้เป็นรถ ตู้สีบรอนซ์นะคะ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบห้า นะคะ เป็นรถที่เข้ามาใหม่ล่าสุดนะคะสำหรับวันนี้มาทำรีวิว รถเข้าใหม่กันให้เลยนะคะสำหรับวันอาทิตย์วันหยุดนะคะของลูกค้าหรือว่าใครหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่อยากจะดูรถนะคะ สามารถเข้ามาชมรถกันก่อนได้เลยค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ ถนนเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพค่ะ ติดต่อที่เบอร์ปุ้ยได้เลยค่ะ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์นะคะ รับประกันไม่มีรถป้ายเหลืองนะคะ ไม่มีรถปลดป้ายมาขายแน่นอนนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ รถเดิมๆ สภาพรถไม่ช้ำนะคะสำหรับรายละเอียดคันนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวปุ้ยพาไปชมรายละเอียดภายในกันเลยค่ะ อ่ะมาดูนะคะในส่วนของด้านหน้าคันนี้ค่ะ จะได้เป็นเบาะหนังหมดเลยนะคะ เบาะหนังสีครีมสีเทานะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เกียร์ออโต้เครื่อง สามพัน ดีเซลนะคะ สามพัน ดีเซลนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็นรถตู้ปี สองพันสิบห้า นะคะ อันนี้คือเรามาดูเลขไมล์กันนะคะ ไมล์วิ่งอยู่ที่แสนเก้าเจ็ดหมื่นแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันนะคะสำหรับนะคะรถตู้คันนี้สภาพพร้อมใช้งานนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆนะคะ รับประกันไม่มีชนแน่นอนนะคะ คันนี้ปุ้ยมารีวิวเข้าใหม่กันก่อนนะคะ เพราะว่ารถเข้ามาใหม่ล่าสุดยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะดูรถตู้ มีให้เลือกมากกว่า สามสิบ คันเลยนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ เป็นรถตู้เดิมๆ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ บอกได้เลยว่าสภาพพร้อมใช้แน่นอนนะคะ รถเดิมไม่ช้ำนะคะ วารันตีนะเรามีรับประกันหลังการขายให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์เดิมๆ สภาพรถเดิมๆนะคะ ในส่วนของลูกค้าที่อยากได้เบาะสามแถวสี่แถวเราก็มีให้นะคะ จัดให้พร้อมเลยนะคะ ในส่วนของ นะคะ รถตู้ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ ลูกค้ามีประวัติเครดิตนะคะฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ มีประวัติเครดิตสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับเกียร์ออโต้คันนี้นะคะเบาะภายในจะเป็นเบาะ วี ไอ พี นะคะเบาะ วี ไอ พี แปดที่นั่งนะคะสำหรับคันนี้ค่ะอ่ะดูเลยนะคะ ดูสภาพภายในกันเลยนะคะ หลังคาเป็นหลังคาเดิมนะคะแอร์เดิม แอร์เดิมเลยนะคะ หลังคาเดิมติดรถมาเลยออกจากป้ายแดงมาเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะอ่าคอนโทรลกลางนะคะ จะได้เป็นในส่วนของนะคะ เป็น control ที่อ่า ระดับกลางๆนะคะสำหรับคันนี้ไม่ใช่อ่าตัวสูงนะคะ เบาะหนังเนื้อหนังสภาพดีนะคะ นุ่มนะคะสำหรับคันนี้เป็นเบาะหนาอย่างดีเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอย่าลืมติดต่อที่เบอร์ปุ้ยได้เลยค่ะ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก นะคะอ่ะสามารถเข้ามาชมรถกันได้ทุกวันนะคะ โทรมาก่อนได้เลยค่ะ จะติดต่อเรื่องเส้นทางหรือสอบถามเรื่องการจัดไฟแนนซ์รายละเอียดการออกรถ ลูกค้าซื้อสดนะคะ พร้อมโอนได้เลยนะคะ ลูกค้าซื้อสดสามารถรับรถกลับบ้านได้เลยนะคะ พร้อมโอนเลยนะคะ ในส่วนของนะคะในส่วนของเล่มมีเล่มให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้รถสวยสภาพพร้อมใช้งานเป็นรถตู้ปี สองพันสิบห้า ถือว่าราคานะคะ ราคาเสนอขายอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น บาทนะคะสำหรับคันนี้ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดงานให้นะคะ เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ นี่ปุ้ยมารีวิวให้ดูก่อนนะคะะลูกค้าที่ดูรีวิวกันแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ในส่วนของอ่ะรถตู้ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรา มีรถตู้ให้เลือกนะคะ มากกว่า สามสิบ คันกันเลยทีเดียวนะคะ อ่ะในส่วนของรายละเอียดรถคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าสภาพรถไม่ช้ำได้เป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น โปรโมชั่นรับไปเลยนะคะสำหรับช่วงช่วงนี้เลยนะคะ โปรโมชั่นขับฟรีไปเลยค่ะ หกสิบ วันนะคะ ลูกค้าไม่มีประวัติเครดิตนะคะ สามารถปรึกษากันก่อนได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก นะคะ ลูกค้าไม่มีประวัติเครดิตนะคะ บางเคสสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ขอคน ร่วมรายได้หนึ่งคนนะคะ หรือว่าขอคนค้ำหนึ่งคนนะคะ หรือถ้าไม่มีคนค้ำสามารถคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ ในส่วนของเบื้องต้นนะคะ ในส่วนของรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะคะ ปุ้ยสามารถนะคะ คุยกับลูกค้าก่อนได้นะคะ แล้วก็จะนะคะพิจารณาเกณฑ์เบื้องต้นให้ก่อนนะคะ ว่าในส่วนของลูกค้าสามารถจะทำอย่างไรได้บ้าง เราช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ดันทุกอาชีพแน่นอนนะคะ ช่วยลูกค้าให้มีรถทำมากินนะคะ ไปใช้กันอย่างแน่นอนนะคะสำหรับรีวิวนี้นะคะ อย่าลืมฝากกด subscribe นะคะ เพื่อจะอัปเดตรถเข้าใหม่กันอย่างต่อเนื่อง แล้วก็โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ ปุ้ยจะนำมานำเสนอกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ รถสวยๆ สภาพเดิมๆ พร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้า confirm การันตีได้เลยว่าลูกค้าที่ออกรถไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะจากหลายๆท่านนะคะ แจ้งมาเลยนะคะว่า รถสวยสภาพเดิมนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ของเราจัดให้ เราคัดรถมาให้คุณภาพทุกคันนะคะ ลูกค้าแค่มาเลือกรถนะคะ บอกได้เลยว่าราคาเป็นมิตรภาพแน่นอนนะคะ ในส่วนของรถตู้ที่บริษัทของเรานะคะ แล้วก็คุณภาพนะคะ พร้อมใช้นะคะ แล้วก็ในส่วนของระยะการใช้งานยาวๆนะคะ บอกได้เลยว่าลูกค้ามีความคุ้มคุ้มแล้วก็คุ้มแน่นอนนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ